เอาเดี๋ยวถามก่อนว่า เป๊กมากี่เป๊ก
สองสามเป๊กนี่ล่ะ
สองสามเป๊ก ลิมิตอยู่ในระดับไหน ความเมาเต็ม 10 อยู่กี่คะแนน
หนูก็บอกบ่ถืกคือกันล่ะ
วิ่งแล้ว <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้อง เอามาฟัง เอาให้เลือก ให้เลือกระหว่างข้าวกับเหล้า ตัดสินใจเลย เอาอะไร เอา
บ่แม่น
มาสภาพไหนวะนี่ เออ วันนี้สัมภาษณ์นะ
อ้าย
มาแต่ไส มาแต่ไส
มาตั้งแต่กันทรารมย์ มาท่านี่ คนกันทรารมย์มาตีข่อย ข่อยเพิ่งจะหายดีบัดนี้ ไปอยู่บ้านพ่อข่อยมาเนาะ มัน
บอกดังๆ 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 มาแต่ไสก่อนนะ
มาแต่กันทรารมย์
จวดมาบ่นี่ เมามาบ่นี่ เอาเว้าดีๆ เมามาบ่นี่ กินเป๊กมาจักเป๊ก
ก็บ่หลายเป๊กดอก
ดีดมาบ่
บ่ เดี๋ยว บ่เอา บ่เอา
เอาแต่เหล้า
แม่
นี่จักเป๊กมาบ่นี่
เป๊กสองเป๊ก
เป๊กสองเป๊ก มาจากอำเภอกันทรารมย์ พี่น้องครับ มาฟังด้วยกันครับว่าเขามีอะไรมาให้ผมช่วยเหลือ มาจากจังหวัดกันทรารมย์ ศรีสะเกษ เอา เว้ามา มีหยังมาหาผม เห็นหอบกระเป๋า กระเป๋าอยู่ไสล่ะกระเป๋า ใส เอากระเป๋ามานำ
แม่น
เอา เดี๋ยวถามก่อนว่า เป๊กมากี่เป๊ก
สองสามเป๊กนี่แหละค่ะ
สองสามเป๊ก ลิมิตอยู่ในระดับไหน ความเมาเต็ม 10 อยู่กี่คะแนน
หนูก็บอกบ่ถืกคือกันล่ะ
วิ่งแล้ว <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้อง เอามาฟังซอยผมเนี่ยพี่น้อง เป็นอะไร เรื่องราวเป็นอะไร กล้องชัดไหมครับ ชัดเนาะ มีอะไร
บอกง่ายๆนะว่า อันตอนแรก
โอ้ เนาะ เหม็นเหล้าแฮงเลยตอนนี้ หึงเลย เอา บอกต่อ บอกต่อ เอา
ไอ้ เอาว่าไงเนาะ ตอนแรกเขาบอกว่าให้หนูไปเบิ่งญาติพ่อแม่พี่น้องซอยแหน่ เขาป่วยบ่สบาย คือคนชื่อว่านพรัตน์ สอนศิลป์ อยู่อำเภอกันทรารมย์ เขาบ่สำบาย เขาป่วยแบบนั้นนี่
เฮ้ย บอกเอาเสียงลงหน่อย เฮ้ย เฮ้ย บอกไปเอาเสียงลงหน่อย ว่าต่อ
อาจารย์นี่ เขา หนูบอกว่าหนูบ่มีเงินพอบาทเด้ หนูตั้งแต่หนูทำงานอยู่ในกรุงเทพฯอยู่ หนูมีแต่ค่ารถไปมาซื่อๆ หนูว่า เขาก็เลยว่า บ่เป็นหยัง พอลงมาน่ะ เดี๋ยวพวกข่อยสิรับผิดชอบเอง พอลงมาแล้วบัดนี้รับผิดชอบเรื่องหยัง มันตีข่อยที่บัดนี้ ข่อยไปแจ้งความอัน สภ. อันนอก อันกันทรารมย์อะนะ โรงพักกันทรารมย์ บัดนี้ก็เลยได้อันค่ายาค่าหยังมาสินะ บัดนี้เขาบ่ได้รับผิดชอบอีหยังเลย อาจจะคิดเหมือนกันล่ะ สู่บ้านเฮาก็บ่ได้ อันนั้นเป็นบ้านพ่อหนูก็จริง แต่ว่าสู่บ้านเฮาบ่ได้สักอย่างเลย มันก็บ่ ข่อยบ่มีเงินพอบาท เขาก็ยังบ่ได้ช่วยเด้ ข่อยดิ้นรนเพื่อตัวข่อยเองเด้นี่ ข่อยก็บ่อยากรบกวนลูกเนาะ ว่าง่ายๆ ซะว่าลูกแต่ละคนเขาก็ไปได้ดีได้ดีเบิดแล้วล่ะ ผู้หนึ่งก็เป็นทหาร ผู้หนึ่งก็กรีดยางพาราอยู่นครพนม อยู่บ้านลูกเขย ทุกมื้อนี้ลูกชายก็อยู่อันพุ้นล่ะ ชลบุรี มาเด็กก็บ่อยากให้ลูกรบบ่อยากรบกวนลูกอะนะ ก็เลยคือแบบว่าเขาต้องแบบพยายามดิ้นรนหาเลี้ยงตัวเองให้รอดจังซี่นะ มาแต่นี่พ่อเขาไปบ้านเขาแล้วเขาอีหยังเขาเฮ็ดเฮาจังซี่ ทั้งๆที่เป็นบ้านพ่อของข่อยเด้น่ะอีหยังเขาก็เฮ็ดเฮาจังซี่ มาแต่มีผู้หนึงคนที่ตีข่อยน่ะเขาบอกว่าน้องชายเจ้า น้องชายเจ้าน่ะเคยหักหลังเขาที่มาตีคนในปากแตกนี่
เอาบอกไปเอาบอก
เอาอีหลี
ใครจบแล้วยังมีใคร
มาแต่นี่เนาะ ข่อยบ่มีเงินพอบาทข่อยไปขอนำคนหนึ่งคนนี้แม่งมันบ่เห็นใครอีหยังข่อยแล้วเขาต้องมาดิ้นเนาะเขาต้องเขาว่าไงเขาต้องมาขอ
สรุปคือหยังพอดีนี่ สรุปเอาสรุปเลย มีอะไรให้ช่วยเหลือสรุปเลยมาว่ามาที่พูดมาผม จับใจความได้บางอย่างบางเรื่อง
ไอ้
เอาสรุป
ว่ายังไงได้ปะคนที่ตีคนน่ะข่อยอยากเอาความคืน
เดี๋ยวให้แนะนำเนาะทีนี้เนาะจบแล้วเนาะ
ค่ะ
ไปแจ้งความที่พื้นที่ที่เกิดเหตุ
แจ้งไว้แล้ว
ไปแจ้งอีกไปพบพนักงานสอบสวนไปตามเรื่องอีก ไปพบพนักงานสอบสวนตามเรื่องเด้ออยู่โรงพักไหน
กันทรลม
ไปแจ้งความที่สภ.กันทรารมอีกรอบนะ มีเรื่องอะไรอีกจะแนะนำต่อแต่แค่นี้เนาะ
หนูก็ตอนนี้หนูก็บ่ยังเงินจักบาทเลย
<laughs> โอ้ย
หนู
มึงเอาเงินไปกินเหล้าเบิดมันเป็นแนวนี้ตัวเนาะ
ไอ้ก็ได้เพราะยังสมัครงานก็ไป
บ่มีงานเฮ็ดอยู่นี่ประกาศไปหลายรอบแล้วบ่มีงานเฮ็ด
ไอ้ก็ได้
เป็กเรากินเหล้าเหม็นหึงๆอยู่ซึ่งสิมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ ชื่อหยังชื่อจริงนามสกุลจริง
หนูพรสายเสนา
หนูพรสายเสนาเป็นชาวอำเภอ
ตะการพืชผล
ตะการพืชผล บ้านหยัง
ดอนงัว
ดอนงัวเดินทางมาจากไหนนี่
ตอนนี้มาจากกันทรมมาจากบ้านพ่อ
ฮะ
ที่เขาตีบ้าน
สิเอาเหล้าหรือสิเอาแนวสิกินข้าวหรือสิกินแนวแก้อยากได้น้ำใจจากไอ้อยากเอาหยังอยากกินข้าวบ่กันเอาข้าวจะเอาข้าวให้กันจะเอาแนวแก้สิเอาเหล้าขาวน้อยให้2 ขวด
หนู เอา
เอาให้เลือกระหว่างข้าวกับเหล้าตัดสินใจเลยเอาอะไร เอา
บ่แม่นแต่ว่าให้หนูก็ อยากกินทั้งสองอย่างหนูอยากมีเงินเดินทางอะไร
อยากกินทั้งสองอย่างเลย
ไอ้ก็ได้
มีมาทุกเรื่องทุกเล่ามีมาทุกแนวเนาะมองนี่ กูละเงิน เอาเป็นว่า ในส่วนของปัญหาความเดือดร้อนก็กลับไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.กันทรารมไปแจ้งความเด้อ ส่วนเรื่องงานเดี๋ยวไอ้เบิ้งให้แต่รายได้บ่มีนะเดี๋ยวส่งค่ารถกลับส่งค่ารถกลับสิกลับไสนี่ตะการหรือกลับกันทรารม
กันทรมแหละครับเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะเดินทางต่อไป
บ่เป็นหยังรถไฟใกล้ๆลงกันทรมเนาะเดี๋ยวไอ้ส่งค่ารถครับพี่น้องอีกหนึ่งมาแต่ไสอีกครับจวดมาถึงมา เอาง่ายๆก็คือเมามาล่ะ
บ่ขนาดเราบอกให้ บ่ขนาดนั้น บอกซื่อนะ แต่มันความเจ็บน่ะมันยังมี
เออ ไปแจ้งความ ไปแจ้งความนะ
แจ้งไปแล้ว แต่เป็นหยัง โรงพักกันทรมเป็นหยังคือบ่รับแจ้งความ มันเป็น
ไปนี่บอกเลยนี่ ไปตอนนี้เลยเด้อ เขาไปอีกรอบ รับรองไปรอบนี้เขาบริการอย่างดีเยี่ยมเลยนะ เออ เดี๋ยวไอ้จอนนี่โทรหาพรรคพวกให้ อยู่กันทรมนะ
เห็นคือหนูเป็นคนไร้ค่า
บ่ มนุษย์เฮามีค่าเท่าเทียมกันเบิดนะ เข้าใจว่าขนาดหนูมาหาอ้าย อ้ายยังสิถามเลี้ยงข้าวเลี้ยงเหล้าได้นี่ เห็นว่าอ้ายยังมองว่าหนูมีค่าสำหรับอ้ายเสมอ บ่ถิ่มนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอ้ายสิไปเฮ็ดเวียกอ้ายต่อก่อน เวียกอ้ายหลาย โชคดีเด้อ ครับ ครับ น้องนุ่งเดือดร้อนมากะถามหาแนวแก้นำ <laughs> กูละเมื่อยเลย แต่ละมื้อแต่ละเว็น เอาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ละเวียกกูแฮง